กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ก็พบกับช่อง A p l a n สิบเหมือนเดิมนะ ก็ว่าแต่ตอนนี้ผู้ติดตามครบร้อยแล้ว เย้ แล้ว และผมจะไม่บอกนะว่ามันคืออะไรการจัดฉลองอ่ะ ผมไม่บอกนะ เดี๋ยวเก็บเป็นความลับนะ ทุก ทุก ทุกคนผู้ชม เอิ่ม เดี๋ยวผมจะจัดงานฉลองพรุ่งนี้ล่ะ คุณผู้ชมพร้อมจะมาดูยัง ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ ให้ให้กระทืบไลค์กระทืบ subscribe กระทืบคอมเมนต์กระทืบแชร์ด้วยนะ อย่าลืมแชร์ด้วยล่ะ อืมเป็นไง เป็นไง เมื่อกี้ผมชี้ ชี้ เอ๊ะ ชี้นิ้วนี้นะ ไม่ใช่นิ้ว อ่า อย่าคิดมากนะ อย่าคิดมาก ก็ว่าแต่ คุณผู้ชมอยากจะดูคลิปอันต่อไปไหม ถ้าอยากดูก็ ก็รอสักแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งไง ก็แป๊บหนึ่งอ่ะ ก็บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ ทุกคุณผู้ชม เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิมนะ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ จบ